สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสาม ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มีเตะด้วยกัน สาม คู่ เริ่มต้นกันที่ฟ้าขาวลาซิโอเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซามพ์โดเรียไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของลุยส์อัลเบโต เจนัวก็เสมอกับเวโรนา สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเอลดอร์ ชโมโลดอฟ แล้วก็มิลานบาลเดส ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากอีวานอีลิก แล้วก็มาโกดาวิเดฟาลาวนี่นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งซาสซูโอโลก็เปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไป หนึ่งหนึ่ง ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากโรเบโตโซเรโน แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากฟรานเชสโกคาปูโต นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยลาซิโอครับหลังจากคว้าชัยได้ก็ขยับขึ้นที่ สี่ ของตารางเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสาม คะแนน ก็ตอนนี้คะแนนไปตีคู่กับโรม่าที่อยู่อันดับ สาม แล้วนะฮะ ส่วนซาสซูโอโลครับเมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่ที่ แปด ของตารางเหมือนเดิมมีเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนเวโรนาอยู่ที่ เก้า มี สามสิบสี่ ส่วนซามพ์โดเรียก็อยู่ที่ สิบ ไปนะฮะมีหยุดอยู่ที่ สามสิบ คะแนน ในขณะที่เจนัวก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ครับ คะแนนเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คะแนน ส่วนโบโลญญาก็ขยับมาอยู่ที่ สิบสอง ฮะ เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนเหมือนกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มี สอง คน โรนัลโดกับลูกากูครับยิงคนละ สิบหก ประตู แล้วก็มาส่งท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นะที่ ยี่สิบสาม ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้มี สี่ คู่ ปาม่าเจออูดิเนเซ่ มิลานพบอินเตอร์ อาตาลันตาเจอนาโปลี แล้วก็เบเนเวนโตพบกับทางโรม่า ส่วนคู่สุดท้ายเป็น Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ยูเว่ครับจะเปิดบ้านเจอกับโคโตเน่